และถ้าหากพวกท่านชื่นชอบโดตาเอาเป็นเอาตายขนาดนี้หันมาดูนี่เถอะ Dota ทู SHOT ข่อยอยู่ใสศูนย์รวม replay ที่ดีที่สุดที่จะมีแต่แมตช์เฮ่ๆแมตช์ดีๆไม่มีให้ดูจนพวกท่านอยากสำรอกออกมาว่า แสบด่างที่สุดเลย และทีมที่จะมาตบแต้กันในวันนี้ก็คือทีมลิควิด ปะทะกับโอมจี จะแสบซวงทะลวงขุนดากขนาดไหนไปดูกัน มันเป็นช่วงเวลาที่กำลังฟาร์มเพลินๆของพี่มิสวันที่กำลังจะสมสู่คิดในเลนและพี่โนเทลก็สำลอกออกมาว่า
มิดวันฉันจะพาวาไปตบแต้มัน
และในทันใดนั้นเองพี่สองคนก็วาร์ปเข้ามาและโดนโคโนคอปราดิโท พี่เฟลเลตบอยก็ตบแต้ทีละตัวสองตัวจะตายห่าไปอะไรกันวันนี้เราไปดูในอีกมุมหนึ่งกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองพี่เซฟกำลังล่อส้นตีนอยู่พี่เซฟพี่แกกำลังจะเดินหนีส้นตีนแต่ว่าก็ติดใบหยาด
เฮ้ๆมาช่วยแล้ว
แต่กระนั้นเองพี่เฟลเลตบอยโดดไปกระจึงหนึ่งแล้วก็ข้อแบบบึบๆมันเลยทำให้พี่แกขาตายเดินไม่ออกมันผีหลอกตอนตีสี่และพี่มิดมันก็พยายามหนีตายออกมาทีเก้าสองเก้าแต่ก็ดูท่าจะไม่รอดโดนรุมกระทืบขาที เรียกได้ว่าช็อตนี้ลิควิดส่งขึ้นเมนเลยมิดวันบอกโอ้โห ฟาร์มดีๆอยู่แล้วเชียร์พามันตายซะนี่พี่เทล <laughs> ฮัลโหลแต่ก็ไม่นานนักพี่โนเทลก็ชวนกันไปสมสู่อีกรอบ
ว้าว มิดวันยื่นขาหน้าของนายมาฮะ
เออ
โนโนโนเทลเฮ้ยก็ได้แต่ว่าไม่ขึ้นเมนนะ ไม่หรอกนะใครจะทำอุจจาระแบบนั้น
ฮัลโหลแต่ก็พี่แกว้าไปเท่านั้นแหละโดนข้อแบบเบิ่มอีกรอบหนึ่งโดนตีพ่อเพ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  <laughs> มันเกิดขึ้นได้ยังไงมาชมกัน ตอนเนี้ยเฟลิปบอยกำลังไล่กระทืบพี่ซิปเหมือนเดิมเลยเห็นวงแล้วอ่ะกระโดดอะจึงหนึ่งแล้วไปข้อแบบเบิ่มตีซัดนัวซัดนัวพี่ลาซาด้าก็รอเล็มอยู่แล้วก็ตันไปอีกทีหนึ่งเอ้าพี่เทวซื้อเกิดมารีบส่งสายลิงก์แต่ว่าไม่ได้ช่วยพี่วันนะโอ้ช่วยพี่เซฟจะยังไงขี้แตกที่ช็อตนี้ตายหักหมดแตกเป็นลูกโป่งบึ้มเลย <laughs> ว้ามาติดโคโนสองรอบปราดดีโท <laughs> ว้ามาติดโคโนสองรอบเลย <laughs> โคโนที่รัก
เราอย่ามัวไปเสียเวลาเลยเรามาดูในแมตช์ที่สองกันระหว่างทีมอาคอสปะทะกับทีม โฟซูเมอร์แล้วมันจะมันหยดเต็งขนาดไหนไปเชยชมกันเป็นช่วงจังหวะที่เมดูซ่ากำลังจะขึ้นบ้านแต่ก็โดนส้นตีนของไททันเหยียบหน้าไว้หลังจากนั้นพี่แม็กนัทพุ่งทะยานเข้าไปไถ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 เข้ามาในบ้านพี่แกโดนไถแบบขณะที่ยังหลับไหลอยู่พวกเพื่อนพี่แกก็ได้แค่ยืนมองทำอะไรไม่ได้เห็นเพื่อนอยู่กลางวงเทนพี่แม็กนัทเลยจัดให้เสียวดากทีหนึ่งเดี๋ยวกันไถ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 เข้าไปอย่างหน้าป้อมและมีหนำซ้ำพี่แกยังโดนไซโคนลอยขึ้นไปหมุนติ้วแล้วก็โดนไถตายในบ่อน้ำ
เออบักฮาตีหัวมึง
พี่แกเข้าไปตายในบ่อแบบเงาเงาจนอยากจะร้องเพลงหมอลำออกมา โอ้ I won't let you go ห้าขวบพี่แกเหงาจริงไม่มีใครมาช่วยเหลือเลยไหลตายเข้ามาในบ่อคนเดียวแบบนี้เพื่อนหนีกันหมด <laughs> เราไปดูในแมตช์ที่สามกัน ระหว่างทีมไวทัสโปปะทะกับทีม โอ จี และเป็นช่วงเวลา timing ดีๆที่พี่ โอ จี จะขึ้นบ้านทีมไวทัสโปร smoke กันอยู่บนบ้านแบบเบิ่มๆหลังจากนั้นพี่เอ็กบิงเข้าไปขอบแต่พี่โนเทลเห็นท่าจะดีบิงขึ้นมาธรณีสูบดูทุกคนเข้าไปยัง black hole โอ้พวกท่านเห็นแสงแวบๆนั่นไหมใช่แล้วพี่สวีก็ black hole เข้ามาบิงมาแล้วก็ black hole ธรณีสูบดูทุกคนดังจบจบจบเป็นการ black hole ที่สวยสดงดงามจริงๆเหลือพี่ด็อกสันคนเดียวที่ยืนเหงาอยู่บนบ้านพี่แกกำลังจะตื่นจากการหลับไหลแต่ที่ไหนได้โดน stun โดนคอโดนรุมสยำทีนพี่สวินก็ย่องเข้ามา stun เข้าไปใส่พี่แกก็สลู่หลบได้ซะอย่างนั้นแม่เท่ได้แป๊บเดียวจริงๆหลังจากนั้นก็โดนบิงเข้ามาคอแล้วก็สับตายหาไปโอ้โหความเทพนี้ต้องจัดให้พี่โนเทลเลยจัด black hole ให้พี่สวีได้ black hole แบบสวยสดงดงามมากโอ้ผมนี่อยากจะประนมมือตบให้แบบไม่ยั้งเลยทีเดียว
ถ้าท่านชื่นชอบที่จะดูคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ